Hollywood Game Night Thailand
เรากลับมาสนุกกันต่อนะครับ Hollywood Game Night Thailand ทุกวันอาทิตย์ 6:20 น.ทางช่อง 3 นะครับอ่ะอันนี้เกมที่ชื่อว่าตอบโดนโยนแต้ม วิธีการแข่งขันง่ายๆครับผมจะมีหมวดหมู่มาให้พวกคุณเขาทำสถิติมาหมดแล้ว1ถึง100มันเป็นยังไงแบบไหนมาบ้างถ้าเกิดว่าคุณตอบในสถิติ1ถึง20ถูกต้องคุณมีสิทธิ์เอาลูกบอลไปโยนตรงนั้นโยนเนี่ยจะมีทั้งหมด6ถ้วยด้วยกัน
ครับ
ข้างหน้า1คะแนนสีน้ำเงินซ้ายขวา2คะแนนและข้างหลัง3คะแนน
โอเค
ก็เล็งกันเลยครับสะสมคะแนนจากตรงนี้ตอบถูกแต่โยนไม่เข้าก็ถือว่าไม่ได้คะแนนอะไร
ต้องถูกด้วยแม่นด้วย
ต้องถูกด้วยแม่นด้วยพวกคุณพร้อมหรือยังครับพร้อมถ้าพร้อมแล้วนะฮะหมวดประเทศที่เข้ามาเรียนมหาวิทยาลัยในไทยมากที่สุด
พร้อมค่ะ ก็คือต่างชาตินั่นแหละ
ในปี 2566 ด้วยนะ
ก็คือต่างชาติที่มาเรียนที่ไทย
จากประเทศอะไรเข้ามาเราตอบประเทศเขา
อ่ะ ได้ครับ
ใครพร้อมขึ้นมายืนแล้วบอกเลยพร้อมแล้วเตรียมตัวเริ่ม
พี่เฟิร์นก่อนแหละ เกาหลีใต้
เกาหลีใต้ครับมีไหม ถูกต้องไป
จีน
ประเทศจีนถูกต้องไป โด่งหน่อยโด่งหน่อย
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลียเข้ามาเรียนในประเทศไทยเยอะมากกลับไปไม่มี ประเทศอะไรครับ
United States of America
คนอเมริกันมีไหม ถูกต้อง
พี่แข
โอ้โหแม่นมาก
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นครับมีไหม มี โอ้โหนิดเดียว
เวียดนาม
เวียดนาม ไม่มีครับ
พม่า
พม่าหรือเมียนมามีไหม มี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Great Britain อังกฤษ
อังกฤษครับ
เอาไม่มีเหรอ
ไม่มีอังกฤษครับ
ลาว
ลาวครับมีไหมครับเพื่อนบ้านเราลาวมา อุ้ยนิดเดียวไม่น่าโดนขอบเลย
แคนโบเดีย
แคนโบเดียกัมพูชา มีครับเชิญ เย้เข้าแล้ว
ฮ่องกง
ฮ่องกง ไม่มีครับ
อินเดียค่ะ
อินเดียเข้ามาไหม มีครับ โอ้โหแม่น
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์มีครับ เอาอะไรดีครับคุณนาย
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสครับ ไม่มีครับ
สิงคโปร์
สิงคโปร์มาไหม ไม่มีพึ่งที่คุณละ
มาเลเซีย
มาเลเซีย มีครับ
อุ้ย
อะไรอีกแล้ววะ
หมดเวลา ทีมของพวกคุณนะครับก็ได้ไปหลายคะแนนเลยครับได้ไป4คะแนนเพราะโยนเข้าถึง4คะแนนนะครับบวกของก่อน19นะครับตอนนี้นำอยู่23คะแนน เปลี่ยนทีมเชิญ ฝั่งนี้ต้องมีหมวดหมู่
ครับคุณดี
ลองอ่านดูครับ ประเทศ
ประเทศที่มีผู้ให้บริการทางเพศมากที่สุด
โอ้ ย ทำไม
ไม่เอาให้เราตอบเมื่อกี้นี้
เพื่ออะไรอ่ะ
ถ้าเราตอบ
ไม่ได้ถ้าคุณได้หมวดหมู่นี้ไปคุณตอบถูกทุกอันเลย
ผู้ที่มี
ไม่แล้วมันไม่ใช่แค่ความรู้อะมันคือประสบการณ์อ่ะมันคือประสบการณ์อ่ะ
อ่ะ
ไม่ให้เกียรติอ่ะ
พร้อมเตรียมตัว
ขอก่อนเลย
เริ่มครับ
เยอรมัน
เยอรมันมี
เยอรมันมี
ไปทำมา
โอ้
อังกฤษ
อังกฤษมีไหมครับ มี ลง2คะแนน
อุ้ยลงสามเลย
อิตาลีค่ะ
อิตาลีครับ ไม่มีครับ
อเมริกา
อเมริกามีไหมครับ ถูกต้อง ลง
เวียดนาม
เวียดนามมีไหมครับ
เวียดนามมี
ถูกต้องมีครับ คิดดีๆครับว่าคุณจะเล่นอะไรฮะคิดดีๆครับ
เดนมาร์ก
เดนมาร์กมีไหม ไม่มีครับ เอาอะไรดีครับ
จีนค่ะ
จีน ถูกต้อง
เฮ้ยมี
โอ้โหนึกว่าจะลง
สิงคโปร์
สิงคโปร์มีไหม ยังไม่มีครับ
ฮ่องกงไต้หวัน
ไต้หวันเหรอไต้หวันมีไต้หวันมี โอ้ ไม่ลงเอาอะไรครับ
บราซิล
บราซิลเฮ้ยบ้ามีเหรอเฮ้ยมี
วิลลี่
เอาอะไรจ๊ะ
ฟิลิปปินส์ค่ะ
ฟิลิปปินส์มีไหม
ตอบไปแล้ว
เฮ้ย มีของเคอร์ปอตอบฟิลิปปินส์ ยังไม่ลงยังไม่ลงเอาอะไร
อินเดีย
อินเดียมีไหม อุ้ยเก่งอ่ะ
อุ้ยอะไรวะ
ลง
บังกลาเทศ
แอฟริกาใต้
ไอ้บ้าแอฟริกาใต้ มี
โย่
พอแล้วคะแนนเยอะแล้ว
ไม่ลงไม่ลง หมดเวลา จบเกมครับทีมนู้นเขาได้ไป4แต่ทีมคุณเพชรได้ไป5โอ้ยตอนนี้สูสีแล้วครับตามอยู่แค่22ต่อ23เท่านั้นโอ้โห พอถึงข้อสุดท้ายเราก็เลยเลือกเกมนี้มาให้ตัดสินเลยครับว่าใครคะแนนสูงสุดข้อละ5คะแนนกับเกมไปไหนดีครับเดี๋ยวกลับมา
เกมนี้นะคะ เกมตอบโดนโยนแต้มค่ะ ก็ต้องขอบคุณพี่แหม่มมาก ๆ เลยค่ะ ทั้งตอบถูกทั้งชูตบอลลงนะคะเราไม่ได้โยนลงแค่ทีเดียวด้วยค่ะ โยนลงไป 2 รอบเลยทำคะแนนให้ทีมเพชรได้หลายคะแนนเลยค่ะสำหรับเกมนี้นะคะ ตามทีมตรงข้ามมาติด ๆ เลยค่ะ ห่างกันแค่ 1 คะแนนค่ะ อยากฝากไว้ว่าเกมหน้าเพชรจะต้องเอาชนะให้ได้แน่นอนค่ะ
สวัสดีครับ พบกับผมโกศินทร์ราชกรมวันนี้ผมเดินทางมาพร้อมกับ Toyota Fortuner GR Sport รถที่ใครได้ลองแล้วก็ไว้วางใจ สะท้อนภาพลักษณ์และดีไซน์ sporty premium ขับสนุกเร้าใจด้วยเครื่องยนต์ 224 แรงม้า แรงบิด 550 นิวตันเมตรครับ รถคันนี้ถูกใจผมมาก ๆ เลยครับ เพราะภายในให้ความรู้สึกและสัมผัสได้ถึงความสปอร์ต เบาะที่นั่งผสมหนังกลับ ดีไซน์โดดเด่นด้วยด้ายแดง และสัญลักษณ์ GR ครับ นอกจากดีไซน์สปอร์ตแล้วมาพร้อมกับความทันสมัยของหน้าจอทัชสกรีน 9 นิ้ว รองรับระบบ Apple CarPlay ไร้สาย และ Android Auto อีกด้วยครับ ยังมาพร้อมกับ Wireless Charger อุปกรณ์ชาร์จไฟไร้สาย สะดวกทุกที่ในการเดินทางครับ และอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมไว้วางใจรถ Toyota Fortuner GR Sport คันนี้ก็คือได้รับการรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม ระดับ Euro 5 ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ใครที่กำลังมองหารถที่สะท้อนภาพลักษณ์ด้วยดีไซน์ sporty premium ทั้งภายนอกและภายใน เหมือนกับเช่น Toyota Fortuner GR Sport คันนี้ สามารถทดลองขับได้ที่โชว์รูม Toyota ทั่วประเทศนะครับ